ไม่มีตังค์จะทำฟันอะแล้วคุณรู้ไหมว่าทำฟันฟรีในประเทศไทยมีอยู่จริงนะคะ แต่เราต้องรู้ก่อนว่าสิทธิ์ในประเทศไทยของเราอะคือสิทธิ์อะไร มันจะมีอยู่แค่ สาม สิทธิ์ค่ะ ก็คือเป็นสิทธิ์บัตรทองหรือว่า สามสิบ บาทนั่นแหละสิทธิ์ข้าราชการหรือว่าสิทธิ์เบิกได้ แล้วก็ สาม เป็นประกันสังคม ถ้าตัวเราไม่ใช่ข้าราชการ แล้วเราก็ไม่ได้ส่งเงินประกันสังคม หรือว่าเจ้านายเราไม่ได้ส่งประกันสังคมคุณเนี่ยจะมีสิทธิ์ สามสิบ บาทค่ะ คุณสามารถทำฟันได้ฟรีเลยอะที่โรงพยาบาลรัฐโดยที่ไม่ต้องสำรองเงินจ่ายก่อน ไม่ว่าจะเป็นอุดฟันขูดหินปูนถอนฟันฟันปลอม แต่เงื่อนไขรายละเอียดอะเราอาจจะต้องติดต่อโรงพยาบาลรัฐที่คุณไปทำอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าแต่ละโรงพยาบาลอาจจะมีรายละเอียดที่ไม่เหมือนกันนะคะ อันที่ สอง คือเป็นสิทธิ์เบิกได้ ใครก็ตามที่เป็นข้าราชการอะเนี่ยเขาเรียกว่าสิทธิ์เบิกได้ ไม่ต้องสำรองเงินจ่ายก่อนเช่นเดียวกันค่ะ และทำฟันได้ฟรีเลย อุดฟันฟรีค่ะ ถอนฟันฟรีค่ะขูดหินปูนฟรีค่ะทำฟันปลอมฟรีค่ะ และรักษารากฟันฟรีค่ะ อันดับสุดท้ายก็คือประกันสังคม อันนี้จะได้ปีละ เก้าร้อย บาทค่ะ สิทธิ์ก็จะเป็นอุดขูดถอนผ่าฟันคุดค่ะ แล้วก็ฟันปลอมแต่ว่าอาจจะต้องสำรองเงินจ่ายก่อน แล้วก็เบิกได้ไม่เต็ม หรือบางอันก็เบิกได้เต็ม ลองไปหาข้อมูลกันอีกทีนึง แต่นี่คือสิทธิ์ฟรีที่คุณมีในประเทศไทยนี้ค่ะ